สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ทุกคนวันนี้ ก็จะมาเปลี่ยน หลอดไฟหรี่นะครับ ของเดิม จะเป็นสีเหลืองนะครับ ของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ แอล อี ดี นะครับ จะเป็นสีเหลืองนะครับ แต่ว่ามันขาดแล้ว ก็เปลี่ยนนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น เป็นสีขาวนะครับ คู่หนึ่งก็เก้าสิบบาทนะครับ อ่ะก็ถ้า ใครที่เอามือล้วงแล้ว ถอดได้นะครับ ก็เอามือล้วงตรงนี้นะครับ ก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผมเอามือล้วงไม่ขึ้นนะครับ ก็ถอดฝา ฝาบนออก แล้วก็ไส้กรองออกนะครับ มันจะได้ถอดง่ายๆนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ อันนี้คือเปลี่ยนแล้วนะครับ เรียบร้อย ก็จะลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวลองเทสดูนะครับว่าติดเปล่าครับ อ่า ติดนะครับ ตอนแรกที่ผมทำมันไม่ติดนะครับ เพราะว่า เสียบสลับขั้วนะครับ ถ้าใครและถ้าใครเสียบแล้วไม่ติดก็คือเราเสียบผิดขั้วนะครับ ก็ลองสลับดูนะครับ ก็สำหรับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ หาก ถูกใจนะครับ เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ